เป็นสิวเรื้อรังมาน่าจะมากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ มาทำ Accure Laser เป็นสิวเรื้อรังมาน่าจะมากกว่า สิบ ปีแล้วค่ะ เดิมก็รักษาทั้งกินยา ทายา ก็จะมีแบบหน้าแห้ง ปากแห้ง หน้าลอกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ายาน่ะจะกินมาประมาณแบบ หก เดือน กินแล้วก็หยุด แล้วก็กลับเป็นสิวกลับมากินใหม่ค่ะ แต่ว่า Accure Laser มันก็จะมีตำแหน่งที่เจ็บเยอะๆ ก็น่าจะเป็นแถวๆแบบจมูกค่ะ คะแนน ห้าถึงหก คะแนน ทั่วหน้าก็จะสักประมาณ สามถึงสี่ คะแนน เป็นสิวก็ไม่ได้เจ็บเท่าไหร่ เป็นคลินิกที่มาเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็บริการดี พูดคุยดีค่ะ คือจริงๆอะคิดไว้ในใจอยู่แล้วว่าแบบอยากทำ ถ้ามีโอกาสอยากที่จะทำ อยากจะลองทำดูสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่พอน้องพนักงานมาแนะนำก็เลยแบบโอเค ทำไปเลยแล้วกันวันนี้ ตัดสินใจไม่ยาก เพราะว่าจริงๆก็ ห้าสิบห้าสิบ ในใจอยู่แล้วค่ะ